มีอาการมือมันสั่น
มือมันสั่นยังไงต่อฮะท่าน
มือมันสั่น แล้วก็ ไม่ค่อยมีแรง
ขยับเข้ามาได้ เดี๋ยวหมอทำให้ดูนะครับท่านรู้สึกว่าตัวเองช้าลงไหม
ช้าลง
ตัวเกร็งไหม
ตัวไม่เกร็ง
ตัวไม่เกร็งตัวแข็งไหม รู้สึกมันแข็งแข็งเดินยากขึ้น
อ่ะตึงตึงตึง
ดูนะครับดูพี่เข้ามานี่เข้ามาดูใกล้ๆนี่ดูหมอจะขยับมือให้ดู นะ มือด้านนี้ยังหมุนได้แต่พอหมอหมุนด้านเนี้ยมันจะเหมือนมีมันการเป็นการหมุนเกลียวที่มันตึกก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 ึกนะอันนี้ความรู้สึกที่มือหมอจะรู้สึกอย่างนั้นได้
อืม
นะครับและเป็นข้างเดียว
ข้างเดียว
พอเป็นข้างเดียวเนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นการสั่นข้างเดียวและสั่นแบบอยู่เฉยๆ นะถ้าทำตั้งใจเนี่ยจะพอยังทำได้อยู่แต่ถ้าอยู่นิ่งใช่ไหมหลวงพ่อเป็นอย่างนั้นใช่ไหมถ้าอยู่นิ่งมันจะสั่นเยอะ
เดี๋ยวสั่นเยอะ
นะครับลักษณะเนี้ยเขาเรียกพาร์กินสัน
อ๋อ
นี่เป็นพาร์กินสันนะครับค่อนข้างชัดถ้าหลวงพ่อไปตรวจเลือดไปเอ็กซเรย์อะไรก็ตามนะครับมันจะดูว่าปกติได้แต่พาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่เอาไว้ตรวจเขาตรวจตรวจแล้ววินิจฉัยโดยการตรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หมอสงสัยแล้วหลวงพ่อเป็นพาร์กินสันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นจริง สวัสดีครับถ้าเป็นจริงนะ หมอให้ยาไปเนี่ยนะหลวงพ่อจะดีขึ้นเยอะเลย
อืม
ดีขึ้นแบบชัดเจนเลย นะแต่ถ้าหลวงพ่อกินยาพาร์กินสันแล้วหลวงพ่อรู้สึกเฮ้ยเฉยๆนะอาจจะไม่ดีจริงไหมหลวงพ่อจะมือนิ่งๆเห็นไหมสังเกตไหมเมื่อกี้สั่น
อืม
ได้ถ่ายไปไหม มันจะเหมือนปั้นลูกกลอนหลวงพ่อ
อืม
มันจะปั้นเม็ดลูกกลอนอยู่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคเดี๋ยวหมอจะให้ยาช่วยนะครับ
อืม
สรุปอาการสั่นตัวเกร็งตัวแข็งหลวงพ่อยังไม่ตัวเกร็งตัวแข็งไม่เป็นไรแต่เดินจะช้าลงบางคนจะมีหน้านิ่งหน้าจะนิ่งไม่แสดงอารมณ์เขาเรียก face mask เหมือนใส่หน้ากาก
ช่วงก่อนนี่จะล้าวลง
แล้วมันจะเป็นอยู่ข้างเดียว
ข้างเดียว
ครับ
โดยส่วนใหญ่พิสูจน์ไม่ยากหลวงพ่อเดี๋ยวหมอจัดยาถวาย นะ
อืม
ถ้าท่านฉันแล้วดีขึ้น นะใช่เลยแล้วหลวงพ่อมาไกลนะมาจากเชียงใหม่
ใช่
ครับ
ไม่ต้องมาก็ได้นะเอายาหมอไปแล้วหาหมอทางนู้นก็ได้
อ๋อ
หรือถ้าอยากได้ยาหมอก็โทรมาส่งเขาส่งไปให้ได้ไม่เป็นไรหลวงพ่อไม่อยากนิมนต์มาไกลเกิน
อ่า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 
ครับครับ
อืม
นะครับ
แต่ไม่ต้องฉีดยาใช่ไหม
ฉีดบำรุงก็ได้ฉีดบำรุงให้ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ได้เน้นหรอกมันเป็นเน้นยากินมากกว่า
ครับ
นะครับหลวงพ่อลองดูหมอว่าดีขึ้นเยอะ โอเค